รู้หรือเปล่าคะว่า smart watch ที่เพื่อนๆมีอาจจะใช้เฝ้าระวังโควิดได้ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการระบาดโควิดในระลอก 2 ซึ่งหลายๆคนก็กังวลนะคะ เพราะว่ามีเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นในทุกๆวันเลย เมื่อเป็นแบบนี้หลายๆคนก็เลือกที่จะหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ แต่บางคนมันหยุดไม่ได้จริงๆ ก็ต้องทำงานต้องเรียนต้องทำธุรกิจ ดังนั้นเรื่องของการออกไปข้างนอกก็ยังต้องมี บางคนก็กังวลคอยเช็คอาการตัวเองตลอดว่าเอ๊ะอาการเราเข้าข่ายหรือยังนะ อาการที่เข้าข่ายมีอะไรบ้างมาทวนกันสักนิดนึงนะคะ อย่างแรกก็คือมีไข้สูงค่ะ นอกจากเรื่องของไข้บางคนก็อาจจะมีอาการที่ไม่ได้กลิ่น หรือว่ารับรสไม่ได้ อันนี้ถือว่าเป็นอาการสำคัญหลักๆของการติดโควิด แต่บ่อยครั้งในข่าวเนี่ยเวลามีการรายงานออกมาว่ามีผู้ป่วยติดโควิด กลับไม่มีอาการแสดงออกมาเลย แต่ก็ติดโควิดซะอย่างนั้น เอ้า แล้วแบบนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะ แล้วอาการมันไม่มี แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้ฉันติดโควิดหรือยัง ไม่ต้องน้อยไปค่ะ เพราะวันนี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวอย่าง smart watch เนี่ยสามารถช่วยเฝ้าระวังอาการได้ในเบื้องต้น ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เก่งมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่างในอังกฤษเนี่ยมีรายงานว่าผู้ป่วยโควิดกลุ่มหนึ่งเข้ามาด้วยการไม่มีอาการโควิดแบบที่เราคุ้นเคย คือไม่ได้มีไข้ประสาทสัมผัสทั้งหมดยังคงทำงานได้ดี ได้กลิ่นแล้วก็รู้รส แต่พบว่ามีค่าออกซิเจนในเลือดต่ำค่ะคำว่าค่าออกซิเจนในเลือดปกติแล้วของคนเราทั่วๆไปควรจะอยู่ที่ 95-100% แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ประมาณ 90% อาจจะเริ่มมีปัญหาและพอเรามีค่าออกซิเจนในเลือดต่ำร่างกายเราจะพยายามหายใจให้เยอะขึ้นให้ถี่ขึ้นเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงในร่างกายนะคะ ภาวะเหล่านี้เราเรียกว่าการหิวอากาศ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นกับคนที่มีภาวะปอดบวมหรือว่าเป็นโรคระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็โควิดด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะว่าตัวโรคโควิดเนี่ยทำให้ผู้ป่วยหลายๆคนระบบแจ้งเตือนในร่างกายล้มเหลว คือแทนที่มันควรจะมีภาวะการหิวอากาศเกิดขึ้น กลับไม่มีอาการใดๆแสดงออกมาเลย เพราะไม่มีอาการแสดงออกมาจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ร่างกายมันเริ่มไม่ไหวและเข้าขั้นวิกฤตและ ดังนั้นเมื่อถึงขั้นนี้เนี่ยไปหาหมอก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ smart watch ของเราจะมาช่วยเฝ้าระวังเรื่องโควิดได้ค่ะ เพราะว่าใน smart watch ของเราอย่างที่ทุกคนรู้กันดีมันตรวจจับเรื่องของข้อมูลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจเรื่องของการนอนหลับ รวมไปถึงเรื่องของก้าวเดิน step ต่างๆนะคะหนึ่งในเซ็นเซอร์ที่ smart watch ของหลายๆคนมีก็คือ SpO2 หรือว่าเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเรื่องของค่าออกซิเจนในเลือดนี่แหละค่ะ หลายๆคนเอามาใช้ในการตรวจการนอนหลับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนหลับดีไม่มีปัญหาออกซิเจนในเลือดก็จะปกติ แต่สำหรับคนที่นอนกรนหรือว่ามีปัญหาในการนอนหลับ ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยอาจจะตกลงอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละค่ะใช้ตรวจเฝ้าระวังโควิดได้ด้วยเหมือนกันนะ หลักการการทำงานของมันทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเราถอดนาฬิกาให้ดูนะคะ ที่ด้านหลังของนาฬิกาที่สามารถวัดค่า SpO2 ได้เนี่ย มันจะมีแสงแบบนี้ปิ๊บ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 เห็นไหมบางค่ายเป็นสีเขียวบางค่ายเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ หลักการคือเวลาที่ เราเอามาใส่ที่ข้อมือเนี่ยมันจะมีแสง2ชนิดที่ถูกปล่อยลงไปก็คือไอ้แสงสีแดงกับอินฟราเรด พอปล่อยลงไปเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าค่าออกซิเจนในเม็ดเลือดของเราเนี่ยมีสูงแสงที่มันผ่านกลับขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นแสงสีแดงหรือว่าแสงสีเขียวแต่ถ้าเกิดค่าออกซิเจนในเม็ดเลือดของเราต่ำตัวที่ผ่านกลับขึ้นมาหา smart watch ของเราเนี่ยก็จะเป็นแสงอินฟราเรดทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ค่าออกซิเจนในเม็ดเลือดของเราอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะซึ่งหลักการการทำงานตรงนี้ก็จะเหมือนกับเครื่องตรวจที่โรงพยาบาลค่ะถ้าเกิดใครเคยไปตรวจเนี่ยมันก็จะมีการวัดออกซิเจนโดยการเป็นปลอกนิ้วสวมเข้าไปแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ค่าออกซิเจนในเม็ดเลือดของเราอยู่ที่เท่าไหร่แต่ก็ต้องย้ำอย่างนี้ว่า smart watch ที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แม่นยำ 100% เหมือนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เราลองดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ระดับค่าออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยมันต่ำลงกว่าที่ควรจะเป็นแล้วนะลองกดวัดใหม่วัดใหม่วัดใหม่อุ๊ยมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่าออกซิเจนมันไม่ปกติสักทีถ้าแบบนี้ลองดูประวัติส่วนตัวด้วยว่าเฮ้ยเรามีประวัติไปในไทม์ไลน์เดียวกันกับคนที่เขาติดเชื้อโควิดหรือเปล่าถ้ามีหรือว่ามีประวัติความเสี่ยงอื่นๆแล้วไม่สบายใจอันนี้เนี่ยอาจจะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาโควิดกันอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะส่วนนาฬิกาที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอัตราออกซิเจนในเส้นเลือดเนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น Apple Huawei Samsung Xiaomi รวมถึง Garmin แล้วก็ Fitbit ด้วยมีหลายรุ่นแบบนี้ก็ลองไปเลือกรุ่นที่ชอบแล้วกันเพราะว่าแต่ละรุ่นก็จะมีหน้าตาแล้วก็ฟีเจอร์ที่แตกต่างกันด้วยแต่ยังไงเก่งก็ต้องบอกว่าวิธีการดูแลตัวเองให้ห่างไกลโควิดที่ดีที่สุดก็คือการรักษาระยะห่างหรือว่า social distancing เนี่ยแหละค่ะแล้วก็อย่าลืมนะจะไปไหนกินร้อนช้อนตัวเองล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยไปตลอดด้วยนะคะด้วยรักและห่วงใยจาก Sister อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ